พวกเขา รอเราอยู่จริงๆ ไม่นะฮะระเบิดไปแล้ว
ลุกขึ้นเร็วอย่าอยู่นิ่งตรงนี้
ตามรายงานซอมบี้มองเห็นสีขาวได้ดีกว่า สีเขียวคุณใส่ชุดนี้ไป มันชุดของเด็ก
ฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะ
ถ้าคุณไม่ใส่คุณได้เกิดเป็นเด็กอีกรอบ
แน่ใส่ก็ใส่
เอานะ น้อยคิดใช่ว่าย้อนวัยกระโปรงแบบนี้มันวิ่งง่ายกว่าด้วย
นอกจากกระโปรง ในนี้ทำให้เราจะรอด
คุณพอใช้ปืนเป็นไหม
ถ้าฉันไม่ใส่กระโปรง ฉันก็ยิงได้ดีกว่า คุณฉันเป็นแชมป์ยิงปืนนะ